วันนี้เรามา Shinkanzan shushigo นะคะ โอเค นี่เรามาซื้อและสั่งรับประทานกลับบ้านนะคะ โอเค สาขาโรบินสันศรีสมานนะคะ สาขานี้เขามีถุงมือให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่คีบนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจัดกันก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไรนะคะ ไปค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดหน้าข้าวปลาแซลมอนไข่กุ้งนะคะ เขาก็จะมีนี่เป็นกล่องซื้อมากินที่บ้านนะคะ มีช้อนให้นะคะ มีช้อนให้ มีวาซาบิ แล้วก็ นี่นะคะน้ำจิ้ม และอันนี้ก็เป็นซอสที่ กินกับข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนนะคะ ซอสแบบนี้ค่ะ นี่กับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากินกันค่ะ ค่ะ เปิดแกะกล่องมาแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวหน้า ปลาแซลมอนไข่กุ้ง แล้วก็มีไข่แดง ไข่แดงดองด้วยนะคะ ไข่ดองอะค่ะ ไข่แดงดองแล้วจะเป็นอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรับประทานราดลงไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็เปิดซอสมาแล้ว มีซอสนี้มาด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแซ่บๆนะคะ ก็นี่ค่ะ วาซาบินะคะ พร้อมกับโชยุนะคะ ก็จะแซ่บๆ เราจะขอเท อันนี้ราดลงไปเลยนะคะ ไข่แดงดองเค็ม แตกไม่เป็นไรค่ะ เพราะยังไงเราก็ต้องรับประทานกินอยู่แล้วอยู่ในนี้นะคะ โอเค นะคะ นี่ แซลมอน ปึ๊บ เขาก็หั่นเป็นแบบชิ้นๆแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียว แล้วก็ไข่กุ้ง อันนี้นะคะ ไข่กุ้ง รับประทานหม่ำกันก่อนนะคะ ค่ะ รับประทานหมดกล่องแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หมดกล่องแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ใครจะให้รีวิวร้านไหนก็บอกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง แล้วก็ติดตามชมที่ช่อง Pearl Minimal Channel แห่งนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
I believe I can fly.